วันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุรินทร์ มั่นประสงค์ อดีตผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการอบรม พัฒนาศักยภาพศึกษานิเทศก์ สู่การนิเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครือข่ายการนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดมหาวนาราม โดยมีนายรังสรรค์ คำชาย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะของศึกษานิเทศก์ให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะการนิเทศที่สอดคล้องกับมาตรฐานตำแหน่ง และวิทยาฐานะ เสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการนิเทศการศึกษาอย่างเป็นระบบและยั่งยืน กิจกรรมครั้งนี้มีศึกษานิเทศจากเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด เข้าร่วมการอบรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน ในโอกาสนี้ นายสุรินทร์ มั่นประสงค์ ประธานในพิธี ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่คณะกรรมการขับเคลื่อนเครือข่าย การนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด คณะกรรมการตัดสินการคัดเลือกศึกษานิเทศที่มีผลงานโดดเด่น และศึกษานิเทศที่ปฏิบัติตน และปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง และวิทยาฐานะเป็นที่ประจักษ์ วิทยากร ดรสกาวรัตน์ จรุงนันทการ ศึกษานิเทศ
เชี่ยวชาญ
วิทยากรการอบรม วันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรปาริชาติเภสัชชา หัวหน้าหน่วยศึกษานิเทศ ได้บรรยายพิเศษแผนการดำเนินงานศึกษานิเทศ พลังของศึกษานิเทศในการขับเคลื่อนการทำงาน และดรสกาวรัตน์ จรุงนันทการ ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ วิทยากร การจัดทำผลงานด้านวิชาการของศึกษานิเทศ
มั่นคงธำรงจรรยาสมนามว่าศึกษานิเทศก้าวไปแดนไทยทั่วเขตนิเทศโรงเรียนทั่วไทยเราหมายมั่นสรรสร้างคุณค่าการศึกษาให้ ถึงจุดประสงค์เจตจำนงที่คุณค่าชีวิตดีล้วนทวนไทยเพื่อให้สำฤทธิ์เราร่วมจิตอุทิศพลังมอบทั้งกายใจ
มั่นคงทำรงความดีเพราะเรามีหน้าที่ชี้นำเชี่ยวชาญในการกระทำชี้นำให้ถึงหลักชัยปณิธานทานกล้าแข็งแกร่งร้อนแรงยิ่งใหญ่ สร้างแต่มวลมิตรคิดรักษามัคคีเป็นเพื่อนที่ดีใจล้วนมีเพื่อให้เพื่อการศึกษาพัฒนาพาชาติบ้านเมืองรุ่งเรืองวิไล
มั่นคงธำรงศักดิ์ศรีเร หน้าที่เหมือนชีวิตตน ศึกษานิเทศทุกคนระลึกสำนึกด้วยใจชื่อสอนอขอจารึกมั่นสำคัญยิ่งใหญ่ นิเทศการศึกษาพัฒนามุ่ง คุณภาพผดุงปริมาณได้นี่แหละศักดิ์ศรีที่สนขอเชิดบูชิดนิจนิรันดร์ไป มั่นคงทำรงจัญญาสมนามว่าศึกษานิเทศก้าวไปแดนไทยทั่วเขตนิเทศโรงเรียนทั่วไทยเราหมายมั่นสรรสร้างคุณค่าการศึกษาให้ ถึงจุดประสงค์เจตจำนงที่คุณค่าชีวิตดีล้วนทวนไทยเพื่อให้สำฤทธิ์เราร่วมจิตอุทิศพลังมอบทางกายใจ
มั่นคงทำรงความดีเพราะเรามีหน้าที่ชี้นำเชี่ยวชาญในการกระทำชี้นำให้ถึงหลักชัยปาณิธานหาญกล้าแข็งแกร่งร้อนแรงยิ่งใหญ่ สร้างแต่มวลมิตรคิดรักสามัคคีเป็นเพื่อนที่ดีใจล้วนมีเพื่อให้เพื่อการศึกษาพัฒนาพาชาติบ้านเมืองรุ่งเรืองวิไล
มั่นคงทำรงศักดิ์ศรีรักหน้าที่เหมือนชีวิตตน ศึกษานิเทศทุกคนระลึกสำนึกด้วยใจชื่อสอนอขอจารึกมั่นสำคัญยิ่งใหญ่ นิเทศการศึกษาพัฒนามุ่ง คุณภาพผดุงปริมาณได้นี่แหละศักดิ์ศรีที่สนขอเชิดบูชิดนิจนิรันดร์ไป